และนี่ก็คือไอ้คลั่งทะเลโหดครับ เสียงซู่ซี่นี่คือ
เอาต่อเร็วไม่หยุด
เสียงซู่ซี่นี่คือความโหดของไอ้คลั่งครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ตามมาด้วยยำไข่แมงดา
เร็วเลยคลั่งดังอยู่ยังดังอยู่อีก ดีมาก
หรือนี่จะเป็นอาหารทะเล
ก็เป็น
ก็เป็นได้ เสียงซู่ซี่ยังไม่หมดครับ
เร็วคนทำไม่ไหวแล้วครับ
มาจากคนนี้แล้วครับ
ดังต่อแล้วดังต่อดังต่อ
หายใจไม่ออก
ครับนี่คือครับ
ดังต่อแล้วครับ
วันนี้เราอยากกินอะไรครับก๊วย
อะไรครับกล้วยนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อะไรครับพอแล้วครับหยุด
พอแล้วหยุดคัด
เอาอันนี้คืออะไรครับ
หรือนี่เขา
ยำอะไร
ยังไข่ไม่ได้
จะเรียกว่ายำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดานั่น
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้
เอาใหม่ดิก๊วย
หรือนี่
ยำไข่แมงดาอะไรนะก๊วย
หรือนี่อะไรนะกล้วย
พูดแล้ว
หนึ่ง
หรือนี่
จะอู้กินเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
แล้ว หรือนี่จะเป็นยำไข่แมงดา
หันแม่กล้องเร็ว
แล้ว
ก็เป็นได้
โอเคครับ รู้ไหมครับแมงดาตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
รู้ได้ไงครับ
ก็มีไข่ ปุ้ย
มีไข่ต้องเป็นตัวผู้เด็กวะ
ฮะ
กล้วยมีไข่ไหม
ไม่มี
แล้วที่ใช้ฉี่อะไร
อ๋อ
แล้วกล้วยตัวผู้ไหม
กำลังกินอยู่
แล้วกล้วยมีไข่ไง ครับ